วิธีสอยตะขอกระโปรงแน่นทนไม่ขาดง่าย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ กดสมัครสมาชิกเพื่อรับชมคลิปพิเศษแบบเจาะลึกกัน การร้อยด้ายนะคะ เราก็จะร้อยแบบเส้นคู่นะคะ เป็น2เส้นนะคะ แล้วก็ร้อยเข้าไปทีเดียวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเกิดเป็นบ่วงอยู่นะ โดยที่เราไม่ต้องผูกปมนะคะ วางตะขอตัวผู้นะคะ วางฝั่งที่ไม่ได้ยื่นนะคะ วางให้อยู่กึ่งกลางของตัวขอบกระโปรงนะคะ แล้วก็ให้เสมอกับซิปนะ เราก็จะมาเริ่มสอยนะคะ เข็มแรกกัน มันก็จะเป็นบ่วงอยู่นะคะ ก็แหย่เข้าไปในบ่วงก่อนนะคะ เวลาจิ้มเข็มนะคะ ก็จะจิ้มจากตัวขอบด้านนอกนะคะ เข้าไปในรูของตัวตะขอนะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มถักนะคะ สอยพันเนาะ ตามในคลิปเลยนะคะ จะพันซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ แต่จะต้องพันด้านเดียวกันนะคะ ตลอดทั้งแนว เสร็จรูแรกนะคะ เราก็แหย่นะคะ ซ่อนด้ายเอาไว้นะคะ แล้วก็ไปโผล่ที่ช่องถัดไปได้เลยนะคะ แล้วก็เริ่มสอยพันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ระหว่างสอยนะคะ ด้ายที่มันวิ่งไม่พร้อมกันนะคะ มันก็จะถอยออกไปได้นะคะ บริเวณก้นเข็มเนาะ ที่เราแหย่ไว้พร้อมกัน2เส้นนะคะ ไม่ว่าเราจะสอยอะไรนะคะ ที่ต้องใช้ด้าย2เส้นนะคะ ก็ให้ร้อยด้ายแบบนี้นะคะ สามารถช่วยลดการพันกันของด้ายได้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แหย่ซ่อนด้ายนะคะ ออกไปโผล่ที่ช่องถัดไปที่เราต้องการจะถักนะคะ แล้วเราก็เริ่มถักได้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลย ถักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ผูกปมนะคะ แล้วก็ซ่อนปมไว้ใต้ล่างนะ อันนี้เราจะสอยไม่ทะลุออกด้านนอกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตะขอตัวเมียนะคะ วางฝั่งที่ยื่นเนาะ ก็ทำสัญลักษณ์นะคะ รูดซิปขึ้นมาก่อนเนาะ เพื่อจะหาตำแหน่งนะคะ พอทำสัญลักษณ์เสร็จนะ ก็เอาตะขอนะคะ ตัวเมียมาวางได้เลย แล้วก็เริ่มถักนะคะ เหมือนเดิมเนาะ โดยตำแหน่งแรกเราก็จะแหย่เข้าไปในบ่วงก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็แหย่จากด้านนอกนะคะ เข้ามาในช่องเนาะ สัญลักษณ์ที่เรากำหนดตำแหน่งไว้นะคะ มันก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ ในช่องเนาะ ของขาตะขอทั้งสองข้างนะคะ ตัวตะขอนะคะ มันก็จะอยู่ตามแนวซิปพอดีตามภาพนะคะ เราถักช่องแรกเสร็จแล้วเนาะ เราก็แหย่เข็มนะคะ ให้โยงมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถักได้เลย สำหรับตะขอฝั่งนี้นะคะ เสียบลงไปข้างล่างแล้วก็ผูกปมที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นฝั่งของด้านในนะคะ หรือใครไม่อยากให้มันเห็นก็จะซ่อนได้ก็ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ การสอยชิ้นงานจริงกันเมื่อกี้เป็นการสอยผ้าดิบนะคะ ให้เห็นเป็นคนละสีเนาะจะได้เห็นชัด อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานผ้าถุงป้ายนะคะ สำหรับฝั่งตะขอตัวเมียถ้าใครไม่มีปากกาที่ลบได้เนาะก็จะใช้เข็มหมุดวางกำหนดตำแหน่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าชำนาญแล้วก็ใช้ได้นะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ลงค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ